กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ๆพบกับดวงใจพระเครื่องกับพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ใน อี พี ที่สองร้อยสี่สิบสามค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ใน อี พี ที่สองร้อยสี่สิบสามค่ะ วันนี้น้องมีพระนะคะพี่ๆนะมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆนะ น้องมีโปรโมชั่นให้นะคะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องส่งให้ฟรีทุกรูปทุกรายการทุกกรณีนะคะพี่ๆเนาะ ส่งให้ฟรีทุกรูปทุกรายการทุกกรณีนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะ ติดต่อเข้ามาค่ะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะ ดวงใจพระเครื่องนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ชอบสนใจรายการไหนยังไงติดต่อเข้ามาค่ะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามานะคะพี่ๆดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ปล่อยให้ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคา สี่ร้อย บาทค่ะ สามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆนะ สี่ร้อย บาท สามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆนะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบสนใจยังไงติดต่อเข้าไปทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆดวงใจพระเครื่องนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาค่ะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ปลายทางส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆนะ โอนก็ส่งให้ฟรีเช่นกันนะคะพี่ๆนะ ปลายทางหรือโอนส่งให้ฟรีทั้งสองกรณีเลยนะคะพี่ๆนะ สี่ร้อย บาท สามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เริ่มกันที่รายการแรกเลยค่ะพี่ๆนะ เปิดมารายการแรกเป็นพระเก่าพระเดิมนะคะพี่ๆนะ พระขุนแผนกุวัดบ้านกลางค่ะพี่ๆ พระขุนแผนกุวัดบ้านกลางค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ พิมพ์ห้าเหลี่ยมใหญ่นะคะพี่ๆนะ พิมพ์ห้าเหลี่ยมใหญ่นะคะ เนื้อดินค่ะพี่ๆ พระขุนแผนกุวัดบ้านกลางนะคะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะพี่ๆนะ เก่าเดิมสวยเดิมค่ะพี่ๆเนาะ เก่าเดิมสวยเดิมนะคะพี่ๆ ถัดไปค่ะรายการที่สองค่ะพี่ๆนะพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะรายการที่สองค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระสมเด็จค่ะ ถัดไปรายการที่สามเลยค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่สามเลยค่ะ หลวงพ่อเกิดค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเกิดวัดสะพานค่ะ หลวงพ่อเกิดรายการที่สามนะคะพี่ๆถัดไปรายการที่สี่ค่ะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆนะหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ ด้านหลังเขียนพระครูวิทยานุโยชน์ค่ะพี่ๆนะพระครูวิทยานุโยชน์วัดลางบัวค่ะ พระอธิการสุดใจค่ะพี่ๆนะวัดสิงห์ค่ะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆนะ ที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์ค่ะพี่ๆพระอุโบสถวัดสิงห์ค่ะ ไปกันต่อที่รายการถัดไปเลยค่ะพี่ๆเนาะไปกันต่อที่รายการถัดไปเลยนะคะ รายการนี้ค่ะพี่ๆนะเป็นพระล่วงลางปืนค่ะพี่ๆพระล่วงลางปืนนะคะเนื้อชินตะกั่วค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นเนื้อชินตะกั่วค่ะ ด้านหลังค่ะ พระล่วง พระล่วงลางปืนค่ะพี่ๆนะพระล่วงลางปืนเนื้อชินตะกั่วค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่หกค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆนะพระสมเด็จรายการที่หกค่ะด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะสี่ร้อยบาทนะคะสามองค์ หนึ่งพัน บาทค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปเลยค่ะพี่ๆรายการที่เจ็ดเลยค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่เจ็ดเลยค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่แปดค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่แปดค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆนะรายการที่เก้าค่ะพี่ๆถัดไปรายการที่เก้าค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ รายการที่เก้านะคะพี่ๆนะรายการที่เก้านะคะ ถัดไปรายการที่สิบค่ะพี่ๆนะถัดไปพระสมเด็จรายการที่สิบค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เนื้อหามวลสารคมชัดสวยเดิมนะคะพี่ๆนะชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาค่ะ ถัดไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ถัดไปรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่สิบสองค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ รายการที่สิบสองนะคะพี่ๆถัดไปค่ะพี่ๆนะ ถัดไปรายการที่สิบสามค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามค่ะพี่ๆนะพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามค่ะ พิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์ค่ะพี่ๆนะเนื้อผงใบลานค่ะพี่ๆพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์ค่ะเนื้อผงใบลานค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนะ พิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์นะคะพี่ๆเนื้อผงใบลานนะคะ ถัดไปรายการที่สิบสี่ค่ะ หลวงพ่อปานค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อปานขี่ปลาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ ถัดไปรายการที่สิบห้าค่ะ พระนางพญาค่ะพี่ๆนะพระนางพญาค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่สิบหกค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพระปิดตาค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่สิบเจ็ดเลยค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ หลวงปู่กวยค่ะพี่ๆนะหลวงปู่กวยนะคะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงปู่กวยนะคะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการที่สิบแปดเลยค่ะพี่ๆหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะรายการที่สิบแปดค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ฐานค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะพี่ๆนะเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบเก้าค่ะพี่ๆนะรายการที่สิบเก้าค่ะ พระครูสมุทรธรรมสุนทรนะคะพี่ๆนะพระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อสุดค่ะด้านหน้าค่ะด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบเลยค่ะพี่ๆนะรายการที่ยี่สิบนะคะ หลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อแดงค่ะสองห้าสามศูนย์ค่ะพี่ๆนะสองห้าศูนย์สามค่ะเข้าไปค่ะสองห้าศูนย์สามค่ะอายุแปดสิบสองปีค่ะพี่ๆเนาะอายุแปดสิบสองปีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ พระครูยานวิราชค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆอายุแปดสิบสองปีค่ะพี่ๆเนาะ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ ครั้งที่หนึ่งค่ะพี่ๆสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะพี่ๆนะสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ หลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะหลวงปู่ทิมค่ะด้านบนเขียนเจริญพรนะคะสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆนะอายุเก้าสิบห้าปีค่ะพี่ๆเนาะอายุเก้าสิบห้าปีค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนค่ะพี่ๆนะที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ถัดไปยี่สิบสามค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะที่ระลึกค่ะพี่ๆ หลวงพ่อเพชรค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะเกาะพะงันนะคะพี่ๆนะเขียนเกาะพะงันค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หลวงพ่อโอดค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อโอดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกฉลองศาลเจ้าพ่อดาบทองค่ะพี่ๆนะที่ระลึกฉลองศาลเจ้าพ่อดาบทองค่ะสองห้าศูนย์สามค่ะพี่ๆเนาะสองห้าศูนย์สามค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อโอดค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่ยี่สิบห้าเลยค่ะพี่ๆเนาะถัดไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะพี่ๆนะพระอาจารย์นำแก้วจันทร์นะคะวัดดอนศาลาค่ะพี่ๆนะจังหวัดพัทลุงค่ะสองห้าสองห้าสองศูนย์ค่ะพี่ๆรายการนี้พศสองห้าสองศูนย์ค่ะ ที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพค่ะพี่ๆนะที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่ๆพระอุปชาอีค่ะพี่ๆนะพระอุปชาอีค่ะพี่ๆวัดสัตหีบค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถค่ะพี่ๆนะที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถค่ะ สองห้า ห้าศูนย์สี่ค่ะพี่ๆนะสองห้าศูนย์สี่ค่ะพระอุปชาอีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ พระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆนะเป็นพระมงคลเทพมุนีค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีค่ะพี่ๆนะเจริญธนบุรีค่ะ หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีค่ะพี่ๆ สองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะพี่ๆนะสองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระมงคลเทพมุนีค่ะพี่ๆถัดไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ สมเด็จพระพุทธาจารย์ค่ะพี่ๆนะสมเด็จพระพุทธาจารย์ค่ะหลวงพ่อโตค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดใหม่บางขุนพรหมค่ะพี่ๆนะวัดใหม่บางขุนพรหมค่ะ สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆนะสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สมเด็จพระพุทธาจารย์ค่ะพี่ๆหลวงพ่อโตค่ะ ถัดไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ พระพุทธชินราชค่ะพี่ๆนะพระพุทธชินราชค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะพี่ๆนะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆนะเป็นพระนเรศวรมหาราชนะคะพี่ๆ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะ ดวงใจพระเครื่องนะคะ มีพระนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆชอบถูกใจยังไงนะคะพี่ๆนะสนใจยังไงติดต่อเข้ามานะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามานะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ดวงใจพระเครื่องนะคะพี่ๆนะยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆนะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะพี่ๆเนาะกราบสวัสดีค่ะ